สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งซอฟต์แวร์ Azenqos ให้กับโทรศัพท์มือถือรุ่น OnePlus แปด ที นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็จะมีไฟล์ทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ Platform Tool นะครับไว้สำหรับติดตั้งตัว kernel แล้วก็ใช้ Unlock Bootloader ได้ด้วย เอ พี เค Azenqos Azenqos Kernel สำหรับรุ่น OnePlus แปด ที นะครับ แล้วก็ Magisk Module แล้วก็ เอ พี เค Magisk นั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ Setting ก่อน เราเข้า Developer Option เพื่อทำการเปิด ยู เอส บี Debugging นะครับ วิธีการเปิดก็ไปที่ About Phone กดที่ Tab Build Number นะฮะเจ็ดครั้งจนกว่าจะขึ้น You are Developer เสร็จแล้วไปที่ System เลือก Developer Option จากนั้นให้ไปที่หัวข้อ ยู เอส บี Debugging นะครับ ลักษณะนี้ให้ทำการเปิดให้เรียบร้อยครับ กดโอเคนะฮะจากนั้นให้เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือครับ จะสังเกตว่าตัวหน้าจอมือถือขึ้นแจ้งว่าให้ allow ยู เอส บี debugging ไหม ให้ติ๊กถูกข้อนี้ฮะ allow always allow แล้วเลือก allow ตามนี้นะครับโอเคครับ หลังจากนั้นให้เปิดโฟลเดอร์ Platform Tool ขึ้นมาครับ เพื่อทำการ reboot โทรศัพท์เข้าสู่โหมด bootloader ก่อน เปิดโฟลเดอร์ Platform Tool คลิกที่แท็บโฟลเดอร์ในนี้นะฮะ ตามนี้เลย เสร็จแล้วพิมพ์ ซี เอ็ม ดี ในนี้ครับ แล้วก็ Enter ครับ ก็ Windows ก็จะเรียกหน้าต่าง Command ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ adb device เพื่อทำการเช็คก่อนตามนี้นะฮะ อ่าโอเค ขึ้น device นะฮะ เสร็จแล้วก็ใช้คำสั่ง adb reboot bootloader แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ โทรศัพท์ก็จะ reboot เข้าสู่โหมด bootloader หรือโหมด fast boot นั่นเอง ให้รอสักครู่ครับ โอเค ขึ้นโหมด fast boot แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้กลับมาที่หน้าต่าง Command Windows อีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราจะใช้คำสั่งเพื่อทำการ flash kernel เข้าไปครับ ให้พิมพ์คำว่า fastboot flash boot underscore a นะครับ เว้นวรรค เสร็จแล้วให้ทำการลากไฟล์ kernel ใส่ที่หน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ จากนั้นให้รอสักครู่ โอเค ขึ้น finish แล้ว ทีนี้ให้ทำการ flash ใช้คำสั่ง flash อีกรอบหนึ่ง แต่ทีนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น boot underscore b ครับ fastboot flash boot underscore b เว้นวรรค แล้วก็ลากไฟล์ kernel เหมือนเดิมนะครับ แล้วกด enter ครับ โอเค เมื่อขึ้น finish แบบนี้เรียบร้อยก็สั่ง reboot ได้เลยครับ โดยการพิมพ์คำว่า fastboot reboot แล้วก็ enter ครับ ตัวโทรศัพท์ก็จะ reboot ตัวเองครั้งหนึ่งโอเค จากนั้นให้ทำการคัดลอกไฟล์นะฮะ Magisk เอ พี เค Azenqos แล้วก็ตัว Magisk Module สามไฟล์นี้ครับ เข้าไปที่ตัวโทรศัพท์มือถือครับ ก็สั่ง ยู เอส บี Transfer ที่มือถือก่อนนะครับ โอเค ขึ้นแล้วก็ก๊อปสามไฟล์นี้เข้าไปได้เลยครับ สักครู่นะครับ สามไฟล์นี้นะครับ ลากเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือได้เลยโอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาดูที่โทรศัพท์นะฮะ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นให้ไปที่แท็บนะครับ เลือก OnePlus แปด นะฮะ จะสังเกตว่าก็จะมีไฟล์ สาม ไฟล์ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ฮะ ก็ให้ทำการกดติดตั้งเข้าไปเลยครับ โอเค เราจะติดตั้งทีละอันนะฮะ Azenqos ก่อน เสร็จแล้วติดตั้ง Magisk นะครับ ดันนะฮะ ทีนี้ก่อนจะเข้าแอปพลิเคชัน Magisk นะครับ ต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เดี๋ยวต่อ Wi-Fi สักครู่ครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว คราวนี้ก็ไปที่แอป Magisk นะครับ เป็นไอคอนสีเขียวๆตัวนี้นะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราต้องอัพ เอ พี เค เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนให้กด cancel ครับ เสร็จแล้วให้สังเกตที่หัวข้อ Manager นะครับ กดอัปเดตครับ กด install ครับ Setting นะครับก็ขึ้นแล้วก็กด allow กด back แล้ว install ครับ แบบนี้ เสร็จแล้วกด open อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ก็ทำการลง additional setup ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็รอมือถือ reboot ตัวเองสักครู่ครับ เมื่อมือถือ reboot เองขึ้นมาหน้าแล้ว ให้ไปที่ Magisk อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ให้กดที่หัวข้อ จิ๊กซอว์ตัวนี้ครับ เป็นซึ่งจะเป็นหัวข้อโมดูลนะครับ เสร็จแล้วกดแว่นขยายครับ แว่นขยายตัวนี้ เสร็จแล้วให้ search คำว่า BusyBox ครับ C Box แบบนี้ครับ ก็จะเจอโมดูลที่ชื่อว่า BusyBox for Android ครับ ให้กด install ครับ ปุ่มนี้นะครับ install เข้าไป เสร็จแล้วรอสักครู่ครับ เมื่อ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้กดปุ่ม reboot อีกรอบหนึ่งครับ เมื่อโทรศัพท์ reboot ตัวเองขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่ Magisk อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้เราจะทำการลง Magisk Module นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มจิ๊กซอว์อีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วให้เลือกปุ่ม install from storage นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่โฟลเดอร์ OnePlus แปด ที นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจอไฟล์ zip Magisk Module ที่เรา Copy ลงเครื่องมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็กดคลิกเพื่อ install ได้เลยครับ เมื่อ install เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นปุ่ม reboot ให้กด reboot อีกรอบหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อย โทรศัพท์ reboot ขึ้นมาอีกรอบ ทีนี้ลองเข้าแอปพลิเคชัน Azenqos ดูนะครับผม หลังจากติดตั้ง Magisk ติดตั้ง kernel ติดตั้ง Azenqos Module เรียบร้อยแล้วนะครับกดเข้าไปเลย allow ให้หมดทุกข้อนะครับผมขออีกรอบหนึ่ง allow display over the app นะฮะเสร็จแล้วกดย้อนกลับแล้วเข้าอีกรอบครับ โอเคครับ ตอนนี้ Azenqos ก็รันขึ้นมาได้ปกติแล้วนะครับผมขึ้นชื่อเซิร์ฟเวอร์ ขึ้น เวอร์ชัน นะครับ ก็จบขั้นตอนการติดตั้ง Azenqos สำหรับมือถือ OnePlus แปด ที เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ